เอาล่ะไหนดูซิวันนี้จะมีใครมาให้ไล่ตีมั่งเอ่ย วันนี้เนี่ย เราจะมาฝึกเล่นแจ็คนะคะ ไหนมีใครบ้าง มีเอสกาคุณหมอคุณพยาบาล บุรุษไปรษณีย์แล้วก็นาอีฟ หรือว่าเฟียนั่นเอง เอ้ยเมีย แต่ว่าขอไม่ปล่อยแล้วกันนะ เพราะว่า เราไม่เราไม่รู้ว่าตายนี้เราจะชนะหรือแพ้ เพราะฉะนั้นเจอใครกูเก็บเรียบไม่ปล่อย โอเค อุ๊ยมีเอสกาด้วยนี่หว่า จะเอาลุกไม่เอาดีกว่าบอกเปลี่ยนไปก่อนทอง คือมีตัว stun แค่ตัวเดียวอะแต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบโดน stun ไม่ชอบโดน stun เลย เพราะฉะนั้นต่อให้ในเกมเนี่ยมีตัว stun แค่ตัวเดียว หรือแม้แต่อีโจนแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ ก็จะเอา เกาะทองไป ไม่อยากโดน stun ไม่ชอบไม่ชอบการโดน stun เว้ย มาฝึกเล่นแจ็ค อาจจะมีหมอกว่าวนิดนึงเนาะ อาจจะมีเดอๆหน่อย เดอเดอ โอ้ยมด มดไต่มดไต่ มีใครค้างไหมทำไมมันนานจัง หรือว่ากูค้างเอง ไม่นะ เพิ่งเติมเน็ตมาเมื่อเช้า ไม่น่าจะค้างได้นะ นานนาน แมปโบสถ์สีชาติ เอาล่ะข้างหน้าปกติต้องเจอคนแน่นอน แน่นอน ข้างหน้าต้องมีคนแน่นอน เดินตรงไปอย่างมีเป้าหมาย มีคนแน่นอนค่ะ มีคนหรือเปล่านั่นไงหูขึ้น มีคนแน่นอนค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตรงนั้นใครอะเห็นนะเว้ยรอยตีนอะเห็นนะเว้ย ไม่ใช่ไม่เห็นนะ ใครอะ อุ๊ยบุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมหลังแวบแวบลาวาหา หืมตีดักไม้ไปก่อนเลย นี่นะหนึ่งเอาไม่โดนอีก ไม่โดนได้ไงวะ รอบนี้ต้องโดนสักทีอะขอสักที ขอสักทีเอาให้มันจำต้องขอสักทีว้าย ไม่โดนเออ พังมาไปก่อนเกะกะ ไม่พังมาตรงนี้มีความห่วงมีความงกไม้ไม่ขั้นหน้าต่างเหรอคนอื่นเขาขั้นหน้าต่างกันนะมาตรงนี้แหละอ้า เจ็บบ้า อีนี่นี่พังมาไปก่อนกูเล่นพลาดเองแหละ บอกเลยนะ ได้สตันไม้กูรอบนึงแล้วเนี่ยไม่มีทางได้สตันกูรอบสองแน่นอนรอบสองไม่มีใครได้แดกกูหรอก รอบสองเนี่ยกูต้องได้แดกพวกมึง นี่นะไม่โดนกูหรอกพังไม้ไปก่อน ถ้าคิดจะวิ่งทางตรงนี้คิดผิดนะ มึงคิดผิดมึงคิดผิดที่สุดเลย นี่นะไปอุ้ยเดินติดติดติดตายแล้วตายแล้วติด ต้องโดนสักทีสักทีอุ้ย อุ้ยมันโดนได้ไงอ่ะ อุ้ย hitbox เกม Identity Free มหัศจรรย์เหลือเกินมหัศจรรย์จริงๆอือเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้มาก่อนโอ้โห สงสัยเราต้องมีบุญมันกันแน่เลยมาเจอกับสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่โคตรทุเรศเลย ตรงนี้มีคนปั่นใช่ไหมไปที่ก่อนเอ็ดก้ามาปั่นอะไรแถวนี้หน้าด้านหน้าทนเกินไปแล้ว คิดจะข้ามไปข้ามมาเหรอนี่นะไม่โดน นี่ถ้าเกิดมันมีอยากได้มากั้นหน้าต่าง หมุนเดไปเดไลนะมึงไม่ได้แดกกูหรอก นี่นะ ขอบคุณที่พับไม้ตรงนี้ให้อุ๊ยมีคนไปช่วยกัน อันแน่หน้าด้านขนาดนี้เชียวเหรอมึงหน้าด้านกับวะไม่โดนได้ไงวะ นาอีฟถอยไปอย่าสารแน่ นาอีฟถอยไปอีนี่นี่กูบอกให้มึงถอยไง <coughs> เจ็บคอ ไปยืนเข่งควางขวางทางอยู่ได้น่ารำคาญกูมีเกาะทองมึงทำอะไรไม่ได้หรอกรูปภาพมึงอะ อย่าอย่าขวางกูไม่สนใจกูเอาบุรุษไปรษณีย์นั่นแหละ กูชอบซ้ำคนเดิมไม่ชอบเอาคนใหม่ชอบซ้ำคนเดิมให้มันตายก่อนแล้วค่อยเอาคนใหม่ไปไหนแล้ววะ ในบทนี้ใช่ไหม อุ้ยฮิวกันอยู่ด้วยฮิวกันต่อหน้าต่อตานะด้านเกินไปแล้ว ตีสปีดมาแล้วจ้ะ ต้องโดนแล้วล่ะตรงนี้ต้องโดนแล้วล่ะเออคาไม้ด้วยไม่มีใครมาพับไม้ให้มึงใช่ไหมไม่มีโอเค ข้างในมีคนปั่นหน้าด้านหน้าทนที่สุด ไล่ที่ก่อนได้ไหมเนี่ย โอ๊ยปวดหัว ปวดหัวไปหมดแล้ว คือมันร้อนไงปวดหัวไปหมดแล้ว คุมโปงจนร้อนไงมันปวดหัวคุมโปงร้อนปวดหัว ตีหมอกมั่วไว้ก่อนเผื่อฟุกแล้วมันจะโดนไง ไหนมีใครจะเข้ามาช่วยหรือไม่มีไหม หูขึ้นต้องมีแล้วล่ะนี่ไงต้องมีแล้วล่ะ ขอสักที จะหนีไปไหนแล้ววะฮะเอ้าเอก้าระวังรูปอะไรของเราเนี่ย โหยวางรูปแบบนี้เสียรูปฟรีนะเพื่อนตายด้วยเพื่อนตายด้วย คิดว่ามีบอลไทม์อะไรจะวิ่งมาบล็อกให้เพื่อนเหรอ มึงบล็อกไม่ทันหรอกบล็อกไม่ทันหรอกกูวิ่งตามหมอจังหวะนี้ มีไทยก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกมึงเอาไทยออกไปจากเกมเถอะไม่มีอะไร ช่วยมึงได้หรอก แต่ถ้าเกิดท้ายเกมไทยยังมียังพอมีประโยชน์อยู่ช่วยแล้ววิ่งออกประตูได้เลย แต่โอกาสน้อยนักที่จะได้ คนต่อไปก็คือแกใช่ไหมนาอิฟ เมื่อกี้ทำฉันเจ็บแสบอุ้ยมีกระตุกเมื่อกี้ทำฉันเจ็บแสบมากนะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อคิดจะวนตรงนี้เหรอมึงแดชเปล่ามึงจะแดชเปล่าเออแดชไปแล้วมา มึงต้องโดนสักแหละหนึ่งทีเออ โดนหมอกสวยๆโอ๊ยเป็นลมจะอ้วกกันเนี่ย ไปไหนแล้ววะแดชไปแล้วใช่ไหมมึงอ่ะ ต้องโดนแล้วล่ะจังหวะนี้มันต้องโดนแล้วล่ะว้าย ไม่โดนได้ไงอ่ะ คิดว่าเกมไอเดียมหัศจรรย์เหลือเกินไม่โดนอีกละเออนี่แหละควรจะไม่โดน นี่ไงไม่โดนอีกละอะไรของนังนักหนาวะแขนมึงจะสั้นไปไหนอีแจ็ค กูแขนเกชาสั้นแล้วนะขนาดเกชาใส่พัดนะเนี่ยเกชามันยังตีไกลกว่าเลยอีออก มึงใช้อะไรเนี่ยฮะ มึงเปลี่ยนจากเออกรงเล็บมาเป็นไม้จิ้มฟันดีไหม มีใครปั่นอยู่เปล่าวะไม่น่ามีนี่นะอุ๊ยว้าว สะบัดจอมั่วไปหน่อย ต้องโดนแล้วแหละหนึ่งทียิ่งเป็นหมูเป็นหมาเนี่ยมึง มันฮิวกันแล้วมันฮิวกันแล้ว คิดจะเข้ามาช่วยได้ก็เข้ามา ในมือฉันมีหมอกนะในมือฉันมีหมอก ในมือฉันมีหมอกเป็นตัวประกันใครเข้ามาเป็นน้องตุย นี่แจ็คนะนี่แจ็คนะ ใครเข้ามาช่วยได้ก็ช่วยมาเข้ามา เดี๋ยวเดินข้างหน้าก่อน มีคนกำลังวิ่งเข้ามาช่วยแน่นอน นี่ไง หมอใช่ไหมเราอะหมอใช่ไหมเราอะโอ้โหหมอโคกเบ้า ถ้ามึงคิดจะวิ่งไปช่วยทันก็วิ่งไปสิอะ ถ้าคิดถ้ามึงคิดว่ามึงวิ่งทันก็วิ่งไป มามาวิ่งแข่งกับกูมาใครจะวิ่งไปเร็วกว่ากันมา เดี๋ยวไปเจอหน้าปากซอย มา ไปไหนแล้วเนี่ย แหมทีเงี้ยนี่มันหมอนั่นมึงเอาแอบพิวแอบแซบเหรอมึงอะ กูมีหมอกนะในมือกูมีหมอกนะเข้ามาสิ เข้ามากูใช้หมอกฟาดหน้าให้ หนีหัวซุกหัวซุนเป็นหมาเลยนะ แหม กูเฝ้ากัน เอ็ดก้า เข้ามาเปล่า โหขึ้นต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ มาจริงด้วยมึงเอาหมอกไปแดกอุ้ยโดนได้ไงวะในขนาดล่องหนอยู่นะ แถมโดนเทอร์เลอร์ซะด้วยว้ายกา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  หัวเราะแบบจริงใจมากอะหัวเราะโคตรจริงใจอะอีห่า <laughs> หัวเราะจริงใจมากจริงๆ อีหมออะไรของมึงเนี่ยมาวิ่งเกะกะขวางทางเดี๋ยวรอเหอะมึงศพอะไรต่อไปแป๊บนึง อ้าวนั่งลงไป ไปไหนแล้วเนี่ยอีหมอ ไปไหนแล้ววะ เฝ้าก่อน ในโบสถ์มีปะเดี๋ยวเดินไปดูก่อน มันต้องวิ่งไปฝั่งนู้นแน่ๆเลย เดินไปดูก่อน ไม่มีเลยหูนี้ไม่ขึ้น อุ้ยมีรูปอยู่เดี๋ยวใช้เกาะทองให้คุ้มก่อนโอเค อ้าวรูปยังไม่หายอีกอะ หรือว่ากูต้องเดินเข้าไปใกล้ๆวะอ้าวสตันเฉย งงนะเนี่ยหรือว่ามันต้องกดเกาะทองตอนโดนสตันพอดีอุ้ย อุ้ยจะมีคนวิ่งเข้าไปช่วยเว้ย จะไปทันไหมเนี่ยกลับไปทันไหมเนี่ยเสียดายไม่มี teleport ถ้ามี teleport นะมึง ช่วยไม่ทันหรอก เอาเถอะช่วยได้ก็ช่วย คิดว่าช่วยได้ก็ช่วยคิดว่าช่วยทันก็ช่วยคิดว่าช่วยทันก็ช่วยอ้าว เกะกะไม้นะฮะมึงคิดว่าจะหนีกูรอดเหรอหนึ่งเครื่องกับอีกสองคน อย่างน้อยขอเก็บได้สามคนก็ยังดีข้ามมาต่างนี้ก็สวยสิครับไอ้น้อง วิ่งไปไหนแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าฮิวทันก็ฮิวอะถ้าคิดว่าแอบฮิวทันก็ฮิว ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อมึงแอบคิวอยู่ตรงนี้เหรออีหมอกูเห็นนะ กูเห็นนะกูเห็นนะ ต้องโดนแล้วหนึ่งทีต้องโดนแล้วนี่เนี่ยโอ๊ยไม่โดน ไปไหนแล้วเนี่ย รอบนี้ต้องโดนแล้วแหละมึง รอบนี้ต้องโดนแล้วแหละอะไรอย่ามายึกยักยึกยักกับกูนะอย่ามายึกยักยึกยักกับกูคุ้มโดนสตันรอบนี้ถือว่าคุ้มเสียคนละหนึ่งแผลกูเจ็บกูตันมึงก็เจ็บอะ คุ้มเสียแผลคุ้ม เครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมมึงจะไปจุดเหรอคิดว่าจุดทันก็จุดสิคิดว่าจุดทันก็จุดคิดว่ามึงจุดทันก็จุดคิดว่ามึงจุดทันก็จุดอ้าว กูตีมั่วเนี่ยโดนเฉยเลย งงมากงงเด้ อ่ะไปแล้วไปนั่งตรงนี้ไป อีเอ็กก้าหรือว่ามันจะรอลงหลุมวะ จำได้ว่าหลุมอยู่ฟากนู้นใช่ไหมอุ้ยเสาสั่น อยู่เครื่องนั้นแน่เลย งั้นกูวิ่งไปเครื่องนั้นเลยจ้ะ ปั่นเสร็จต่อหน้ากูด้วย ต้องโดนแล้วล่ะหนึ่งที ตาแดงกูไปละ ปั่นเสร็จกูรู้ตำแหน่งกูเห็นตำแหน่งมึงแล้ว แต่กูไม่เห็นเงาเลยมึงเดินไปทางไหนวะ อุ้ย ไม่มีอ่ะหูหายไปแล้ว หรือว่ามันกลับไปช่วยกันวะ มันกลับไปช่วยกันปะอุ้ยแถวนี้หูขึ้นอ่ะ มันกลับไปช่วยกันแน่เลยกลับไปก่อนกลับไปก่อน หูหูหู หูหาย หูหายเปิดประตูอยู่ปะวะ ไม่อ่ะไม่มีอ่ะ มันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงหูขึ้นแถวเนี้ยมันขึ้นแถวแถวหลุมอ่ะ มึงอยู่แถวแถวหลุมใช่ไหมอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะ อ่ากูรู้แล้วมึงอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ จ๊ะเอ๋สวัสดีคนดีเฮ้ยมึงรู้ดีจังเลยอะ จะไม่ให้รู้ได้ยังไงเล่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะที่แบบว่า เดินมาแถวแถวหลุมแล้วหลุมหูมันจะขึ้นแถวแถวหลุมแต่ว่าพอเดินหารอบหลุมแล้วเนี่ย มันหาใครไม่เจอเลยแต่ว่าบริเวณหลุมเนี่ยถ้าเกิดมันมีตู้ล็อกเกอร์อยู่ รอบหลุมไม่มีแสดงว่าแปลได้ความหมายอยู่อย่างเดียวมึงอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ กูไม่รู้ได้ไงอ่ะเป็นเซอร์กูก็ทำแล้วรอดไหมไม่รอดค่ะ เอาละค่ะเป็นไงไหมคะสำหรับการเล่นแจ็ควันนี้พูดกับใครวะนั่นแหละ การเล่นแจ็คครั้งนี้ก็อาจจะเจอหน่อยเนาะแต่ว่า จะหาว่าเปิดโปรไหมเนี่ยจะหาว่าโดนเปิดโปรมันทะลุไหมเนี่ยเพราะว่ารู้หมดทุกอย่างว่ามันอยู่ในตู้ โดน report แน่เลยกู